สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้อยู่กับครูแอมนะคะ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสร้างลายวงจรด้วยโปรแกรม Protel 99 SE เนาะสำหรับใครนะคะที่ยังไม่ได้ติดตั้งโปรแกรม Protel 99 SE นะคะ ให้หนูเข้าไปที่ Google Classroom จะมีหัวข้อที่เขียนว่าโปรแกรม Protel 99 SE อยู่นะ โดยโปรแกรมนะคะ ตัวที่เป็นตัวไฟล์ติดตั้งนะคะ ให้หนูสามารถดาวน์โหลดได้ที่ตัวไฟล์นามสกุล .rar นะคะ หรือ WinRAR นั่นเองเนาะแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดขั้นตอนการลงนะคะอาจารย์ได้ทำเป็นไฟล์ PDF ให้แล้วนะคะ หนูสามารถติดตั้งตามรายละเอียดต่างๆนะคะ มีภาพประกอบชัดเจนนะคะ โดย Access Code นะคะพอมาถึงหน้านี้นะคะ หนูต้องใส่รายละเอียดนะให้ครบทุกช่องนะคะ แต่ว่าด้านล่างตรงนี้ไม่ต้องติ๊กถูกเนาะ Access Code นะคะ หนูสามารถหาได้นะคะ โดย ก๊อปบรรทัดพวกนี้ไปนะคะ หนูให้หนู copy นะคะ ไปทีละ4ตัวนะคะ แล้วก็เอาไปวางกันนะคะ บนช่องเล็กๆแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง4ช่องนะคะ โดยถ้าหนูเลือกของโค้ดบรรทัดไหนก็ให้ใช้โค้ดบรรทัดนั้นจนจบนะคะ อันนี้ก็คือการติดตั้งเนาะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งกับ คอมพิวเตอร์ของตนเองที่อยู่ที่บ้านนะคะ จะได้สามารถทำงาน ที่บ้านได้นะคะเอาล่ะก็มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะเมื่อหนูติดตั้งเสร็จแล้วนะคะ หนูก็จะได้เปิดโปรแกรมขึ้นมาจะเป็นหน้าตานี้นะคะ โดยบางครั้งเนี่ยถ้าเราใช้คอมพิวเตอร์ของทางวิทยาลัยนะคะบางทีเปิดมามันอาจจะไม่ได้เป็นหน้าตาว่างเปล่าแบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดมามันอาจจะ มีงานของเพื่อนๆของคนอื่นค้างไว้นะคะ อะไรแบบนี้เนาะถ้าเป็นเปิดมาแล้วนะคะ เราไม่มั่นใจเนาะเปิดมาแล้วเป็นหน้าต่างอื่นที่ไม่ใช่หน้าต่างว่างเปล่านะคะหนูสามารถเนาะปิดงานเก่าของบุคคลอื่นออกไปก่อนได้นะคะ ก็คือนะคะตรงนี้นะคะหนูกากบาทตรงนี้ออกไปนะคะ ก็จะเป็นการปิด database ของเพื่อนออกไปนั่นเองนะคะ เพื่อที่ว่าหนูจะสามารถทำงานได้โดยที่ไม่ซ้ำซ้อนเนาะไม่เหนื่อยฟรีทำงานให้คนอื่นนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ พอเราเปิดโปรแกรมมาแล้วนะคะ เราจะต้องสร้าง Database เพื่อเก็บรายละเอียดงาน เก็บไฟล์งานของเราแล้วให้เราไปที่นะคะไฟล์ตรงนี้นะคะเมนูไฟล์แล้วก็เลือก New นะคะ เป็นการสร้าง Database ใหม่ขึ้นมานะคะ Database File Name นะคะหนูต้องตั้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ ในกรณีนี้นะคะครูขออนุญาตตั้งชื่อไฟล์เนาะ ค่ะ ก็นะคะสำหรับตัวหนูเองนะคะ ก่อนหน้านี้ได้เรียนในเรื่องของการสร้าง Database ไปแล้วนะคะ ก็ให้สร้าง Database ไฟล์ name เป็นชื่อจริงของตัวเองนะคะ ตามด้วยรหัสท้าย 3 ตัวนักศึกษาเนาะแล้วก็ตามด้วย .ddd นั่นเองนะคะ ส่วน Database Location ก็คือที่ที่เก็บ แหล่งเก็บข้อมูลไฟล์ Database ของเรานะคะ ก็ให้หนูเลือกนะคะ กด browse ขึ้นมานะคะ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ที่เป็นชื่อของตัวเองนะคะ ใครยังไม่มีก็ให้สร้างให้เรียบร้อยนะคะ โดย เงื่อนไขก็คือจะต้องเก็บไว้ในแหล่งที่อยู่ไฟล์ที่ไม่ใช่ภาษาไทยนะคะ ก็คือจะต้องเป็นไฟล์ภาษาอังกฤษเท่านั้นเนาะ ตั้งชื่อเป็น ex นะคะ ก็คือย่อมาจาก exam เนาะ กดเข้ามานะคะ แล้วก็พอถึงคำว่า save ก็คือจะเป็นการสร้าง database เพื่อ save ไว้ในโฟลเดอร์นี้นะคะอาจารย์ก็จะกดโอเคได้เลยนะคะ เพื่อเป็นการเริ่มทำงาน โปรแกรมก็จะทำการสร้าง database ขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นหน้าต่างนี้แล้วก็คือพร้อมใช้งานแล้วสำหรับหลายๆคนนะคะ ที่ยังใช้คอมวิทยาลัยอยู่นะคะ ก่อนอื่นเลยให้หนูตรวจสอบตรงนี้นะคะว่า ใช่ชื่อของหนูไหมนะคะ ใช่ชื่อและรหัสของหนูไหม ถ้าไม่ใช่นะคะ ก็ไปกากบาทสีแดงออกตอนแรกนะคะ แล้วก็เปิด Database ตัวเองขึ้นมาใหม่ด้วยการไปที่คำว่าไฟล์นะคะ แล้วก็ ขออีกก่อนเนาะ เวลาที่หนูจะเปิดมานะคะ ถ้าเกิดว่าติดงานของคนอื่นอยู่นะคะ ก็แค่กากบาทออกไปก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็หนูก็จะสามารถเปิดงานตัวเองขึ้นมาใหม่ได้ก็คือไปที่ไฟล์นะคะ แล้วก็ Open นะคะ แล้วก็เลือก แหล่ง Database ของตัวเองแบบนี้นะคะ แล้วก็กด Open ได้เลยนะก็จะเป็นการเรียกข้อมูล Database ของตัวเองกลับคืนมานะคะ แล้วก็มาถึงขั้นตอนการสร้างเลยดีกว่านะขั้นตอนการสร้างนะคะก็คือ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ ไฟล์ PCB นะคะ หรือการทำ PCB เนี่ยก็คือการทำลายวงจรเพื่อนำไปประกอบกับ การ ลอกลายหรือว่าการพิมพ์ลายลงไปในแผ่น นะคะที่เราเรียกกันว่าแผ่นทองแดงนั่นแหละนะคะ การสร้างไฟล์ PCB เนี่ยนะคะจะต้องประกอบไปด้วยทั้งหมดด้วยกัน 4 ไฟล์นะคะ ก็ให้หนูคลิกขวา นะคะ แล้วก็เลือกที่คำว่า new จากนั้นนะคะก็ 4 ไฟล์ประกอบไปด้วยนะคะ 1 เลยค่ะ ไฟล์ PCB document 2 ไฟล์ library document 3 schematic document และ 4 ก็คือ schematic library document นะคะ ให้หนูทำการ create ไฟล์เหล่านี้มาให้ครบทั้ง 4 ไฟล์ ก็คือคลิกเลือก PCB document ก่อน แล้วก็กดโอเคนะคะ ก็จะได้ PCB 1 PCB ขึ้นมานะคะ จากนั้นค่ะ สร้างไฟล์ที่ 2 ต่อเลยค่ะ คลิกขวา new เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เลือก PCB library document กดโอเค เราก็คลิกขวา New อีกครั้งนะคะ แล้วก็เลือกเป็น Schematic Document ค่ะ และไฟล์สุดท้ายค่ะ New นะคะ แล้วก็เลือก Schematic Library Document แล้วก็กดโอเค เท่านี้เราก็จะได้ไฟล์นะคะ ครบทั้ง 4 ไฟล์ที่เราต้องการแล้วนะคะ เรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะคะขออนุญาตขยายจอใหญ่ก่อนนะ เริ่มแรกมาเมื่อเราสร้างครบทั้ง 4 ไฟล์แล้วนะคะ ให้หนูทำการ ดับเบิลคลิกเพื่อเปิดไฟล์ทั้ง 4 ไฟล์เข้าไปเลย เมื่อเปิดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ โปรแกรมนี้นะคะจะเป็นการทำงานแบบเปิดแท็บซ้อนแท็บนะคะ หนูสามารถ เปิดหรือว่าย้ายไปที่ไฟล์ที่สามารถเปิดอยู่ได้ด้วยการเลือกแท็บด้านบนแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะหน้าตาของโปรแกรมนะคะ สิ่งที่หนูจะได้เห็นได้รู้จักกันนะคะ ก็คือแถบภาษาอังกฤษด้านบนตรงนี้นะคะ เราจะเรียกว่า Main Menu นะคะ เราสามารถใช้คีย์ลัดในการเรียก Main Menu ด้วยการกด ตัวภาษาอังกฤษบนแป้นคีย์บอร์ดนะคะ ที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่ด้านหน้านะคะ เช่น ถ้าเราเอาเมาส์ชี้ด้านนอกแบบนี้นะคะ แล้วก็กดคำว่า F นะคะ กดตัว F ขึ้นมาก็จะเป็นการเรียกเมนูไฟล์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นการใช้คีย์ลัดนั่นเองนะคะ หรือเราจะเอาเมาส์มาคลิกก็ได้นะคะ ก็เอาเป็นว่าตามที่หนูถนัดแล้วกันเนาะถัดมานะคะ แถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ที่มีไอคอนเยอะๆนะคะ หรือเครื่องมือเยอะๆแบบนี้นะคะ เราเรียกมันว่า Toolbar นะคะ ก็คือเป็นแถบเครื่องมือนะ โดยบางครั้งในเวลาที่หนูเปิดไฟล์มาจะมีแถบเครื่องมือที่มันลอยเป็นกล่องเป็นกล่องแบบนี้อยู่นะคะ หนูก็สามารถ ย้าย Toolbox เหล่านี้นะคะ ขึ้นไปที่ Toolbar ได้ด้วยการคลิกเมาส์ซ้ายแล้วก็ลากขึ้นไปวางแบบนี้เนาะหรือถ้าหนูต้องการจะเอาออกมานะคะ หนูก็เหมือนเดิมค่ะ คลิกเมาส์ซ้ายข้างๆนะคะ แล้วก็ลากออกมา ก็จะได้กล่องเครื่องมือแบบนี้นะคะ ถ้าหนูไม่มีกล่องเครื่องมือเหล่านี้ทำอย่างไรนะคะ ก็ให้หนูเรียกเมนู View ขึ้นมาค่ะ กด V ที่คีย์บอร์ดนะคะ จะมีคำว่า Toolbar อยู่นะคะ แล้วหนูก็จัดการ เรียกกล่องเครื่องมือที่หนูต้องการได้เลยนะคะ ก็วิธีการก็คือให้หนูดูว่าตอนนี้กล่องเครื่องมือที่ครูมีนะคะ มีชื่ออะไรบ้างนะคะ แล้วก็ไปเรียกเครื่องมือนั้นกลุ่มเครื่องมือนั้นออกมานะคะ จากเมนู View แล้วก็ Toolbar แล้วก็ ติ๊กอันที่หนูต้องการจะใช้งานได้เลยนะคะ กล่องเครื่องมือแบบนี้ก็จะเด้งออกมาเนาะสำหรับคนที่ไม่มีนะคะ ก็เอาตามถนัดด้านบนนะคะอาจารย์ขออนุญาตเลื่อนขึ้นไปด้านบนก่อนนะคะ เราสามารถจะเรียงให้มันวางคู่กันได้เนาะ นี้นะคะไฟล์แรกนะคะที่เราจะมาทำความรู้จักกันก่อนนะคะ ก็คือ ไฟล์ pcb 1.pcb นะคะ ไฟล์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นเปิดมาจะเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นสีดำเป็นช่องกริดแบบนี้เยอะๆนะคะ แล้วก็จะมี แถบซ้ายมือที่เป็นแถบ browser PCB นะคะ ก็คือเป็นแถบเอาไว้สำหรับเรียก ข้อมูลรายละเอียดต่างๆของตัวอุปกรณ์ ทางวงจรอิเล็กทรอนิกส์ที่เราจะต้องใช้งานในวงจรที่เราจะทำกันนะคะ เนาะก็จะมีแถบหน้าต่างแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วก็แถบด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น แถบ status นะคะ บอกว่าถ้าเวลาเราเมาส์ชี้ตรงนี้นะคะ สังเกตที่ตรงนี้เนาะ x y นะคะ เวลาเมาส์เลื่อนไปตรงไหนนะคะ ก็จะบอกว่าตอนนี้เมาส์ของเรานะคะ อยู่ตำแหน่งที่ x เท่าไหร่ y เท่าไหร่นะคะ โดยเบื้องต้นตามโปรแกรมของ Protel 99 SE เนี่ยเขาจะมีหน่วยเป็น mil นะคะ หน่วยเป็น mil ก็คือ M M I L นะคะอ่านว่า mil เนาะนี่ก็คือเราอาจจะไม่ถนัดหน่วยนี้นะ เราสามารถ เปลี่ยนหน่วยการวัดได้นะคะ ด้วยการเหมือนเดิมนะคะ กด V ขึ้นมานะคะ เรียกเมนู View นะคะ กด V เรียกเมนู View แล้วก็กดที่คำว่า Toggle Unit นะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะเขาจะสามารถ เปลี่ยนหน่วยมิลของเรานะคะ เป็นหน่วย มิลลิเมตรนะคะ ที่เราถนัดที่เราใช้กันในปัจจุบันกันมากขึ้นนะคะ ก็อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของทุกคนเนาะแต่อาจารย์ขอใช้เป็นหน่วยมิลลิเมตรเป็นหลักแล้วกันนะคะ ทีนี้นะคะไฟล์นี้ทำอะไรได้นะคะ ไฟล์นี้นะคะ หรือว่าไฟล์ PCB 1 กับ PCB นะคะ จะเป็นไฟล์ที่เอาไว้สำหรับ จัดทำ footprint นะคะ footprint คืออะไร footprint ก็คือ footprint คือลายวงจรหรือลายทองแดงที่เราจะนำไปปริ้นหรือลอกลายลงในแผ่น PCB นะคะ เพื่อนำไป เจาะบัดกรีกัดปริ้นนะคะในต่อไปเพื่อทำเป็นแผ่นวงจรออกมานะคะ โดยบางครั้งนะคะ เราจะต้องพึ่งพากันกับนะคะไฟล์นี้นะคะที่เรียกว่า PCB Library นะคะ PCB Library ก็คือเป็น หน้าตาแบบนี้ นะคะ จะเป็นสีดำมีกริด แค่4ช่องนะคะ PCB Library จะเป็นไฟล์ที่เอาไว้สร้างเกี่ยวกับ ข้อมูลรายละเอียดของอุปกรณ์ตัวนั้น เช่นเราต้องการจะใช้อุปกรณ์ ตัวต้านทาน ถ้าในกรณีที่ เรา ค้นหาอุปกรณ์ตัวต้านทานที่มีในไฟล์ PCB 1 ไม่เจอนะคะ เราจะต้องมาสร้าง ข้อมูลของ อุปกรณ์ตัวนั้นเองในไฟล์ PCB Library 1 นะคะ ซึ่งการสร้างอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์เองเนี่ยเราไม่สามารถ สร้าง เองโดยที่ไม่มีข้อมูลได้นะคะ เราจะต้องทำการศึกษาข้อมูลว่าอุปกรณ์ตัวนั้นเนี่ยจะต้องมีขนาดเท่าไหร่ มีความกว้างของแพดของพินเท่าไหร่นะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อมูลเชิงลึกนะคะ ซึ่ง หนูจะได้เรียนในต่อไปในอนาคตนะคะภาคหน้าละกันนะคะ อันนี้ก็จะ สอนให้รู้เกี่ยวกับวงจรที่เราจะทำกันก่อนนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าไฟล์ถัดมานะคะ ที่เราจะต้องใช้งานกันอีกก็คือนะคะจะเป็นไฟล์ตัวนี้นะคะ ไฟล์ที่เขียนว่าชีต1นะคะ เป็นไฟล์ schematic ก่อนหน้านี้เราได้เรียนในเรื่องของการสร้าง schematic diagram ในโปรแกรม Visio มาแล้วเนาะ ดังนั้นไฟล์ schematic ก็คือจะเป็นการ วาด สัญลักษณ์วงจรนะคะที่มีการเชื่อมเส้นเชื่อมเน็ต นะคะเพื่อให้เราสามารถวาดวงจรได้นั่นเองและก็จะต้องพึ่งพากันกับนะคะไฟล์ที่เรียกว่า schematic library นะคะก็คือ schematic lib เนาะ library 1.lib นะคะก็จะเหมือนกันนะคะคล้ายๆกับ PCB library นะคะก็คือถ้าข้อมูลอุปกรณ์ตัวไหนเนี่ยที่ไม่มีใน ไฟล์ schematic document เราก็ต้องมาสร้างเองใน schematic library นั่นเองนะคะอันนี้ก็ขออนุญาตจัดการ toolbar ของอาจารย์ก่อนเนาะ บางครั้งนะคะถ้าเกิดว่าเราทำอะไรกับโปรแกรมแล้วนะคะแล้วมีหน้าต่างค้างบ้างเล็กบ้างอะไรอย่างนี้นะคะก็คือขึ้นอยู่กับสเปคคอมพิวเตอร์ของ แต่ละบุคคลนะคะแต่ไม่ต้องตกใจนะคะบางทีก็แค่พับหน้าต่างลงนะคะแล้วก็เปิดหน้าต่างขึ้นใหม่ก็จะหายนะคะหรือเปิดแท็บอื่นนะคะ ขออนุญาตจัดแป๊บนึง อันนี้หนูจะจัดหรือไม่จัดตามที่ครูทำก็ได้นะคะอันนี้แล้วแต่ถนัดเนาะว่าหนูจะวาง toolbox หรือว่า toolbar ของหนูไว้แถบไหนนะคะหนูสามารถย้ายได้นะคะก็คือคลิกขวาเนาะแล้วก็เลือกให้มันอยู่ซ้ายขวาบนล่างนะคะนี้หรือว่าจะซ่อนก็ตามสะดวกนะคะ สามารถจัดการได้เนาะทีนี้นะคะวงจรที่เราจะมาวาดกันเนาะก็จะเป็นวงจรนี้นะคะวงจรที่เรา เรียนกันมาตั้งแต่ต้นเทอมนะคะวงจรนี้นะก็คือวงจรการทำไฟกระพริบด้วย IC555 นั่นเองนะคะโดยใจความสำคัญของวงจรนี้นะคะก็คือ IC555 ของเราเนาะ IC555 นะคะเราจะมาเริ่มกันที่ การสร้าง IC555 กันก่อนเลย นะคะ ให้ทุกคนนะคะมาที่แถบไฟล์ของ PCB 1แบบนี้นะคะแล้วก็มาที่ช่อง Browse ตรงนี้ค่ะเลือกเป็น Library นะคะซึ่งจากการค้นหานะคะก่อนที่ครูได้ค้นหาไปก่อนหน้านี้นะคะ ไฟล์ที่เป็น IC นะคะ IC ของ Library ตัวนี้นะคะที่เป็น IC555 นะคะให้หนูค้นหาที่คำว่า DIP8 นะคะ เลือกเป็น Browse Library นะคะแล้วก็ตรงช่อง Component เลือกเป็น DIP8 จะได้สัญลักษณ์หน้าตาแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะให้หนูกด Take จะมีรูป IC นะคะสีเหลืองๆติดเมาส์มาเมาส์จะกลายเป็นรูปบวกนะคะ ทีนี้ก็คือนะคะ เดี๋ยวขอคลิกขวาเคลียร์เมาส์ก่อนนะคะ โปรแกรมนี้นะคะเวลาที่หนูใช้งานนะคะคีย์ลัดเนาะในการซูมเข้าซูมออกนะคะก็คือ ปุ่ม Page Up Page Down ที่คีย์บอร์ดนะคะบางคนอาจจะหาไม่เจอเนาะปุ่ม Page Up Page Down จะอยู่บริเวณ ลูกศรที่เป็นชี้สี่ทิศทางนะคะข้างๆปุ่มตัวเลขเนาะนะคะเวลาที่เราซูมเข้าซูมออกนะคะเมาส์เราอยู่ตรงไหนนะคะมันก็จะซูมเข้าซูมออกไปที่บริเวณนั้นนะคะ อาจารย์ขออนุญาตปรับนะคะหน้าจอนะคะให้ไปเริ่มที่ มุมซ้ายล่างนะคะ อันนี้นะคะเราจะดูได้ยังไงว่าตอนนี้หน้าจอของเราอยู่ที่ตรงไหนนะคะก็คือดูที่แถบสีดำตรงนี้นะคะตรงเส้นปะตรงนี้คือจะบอกว่าตอนนี้ เราอยู่ตรงพื้นที่ไหนของหน้าจอนะคะ ไฟล์มันค่อนข้างใหญ่นะคะก็พยายาม วางอุปกรณ์ให้หาเจอง่ายๆแล้วกันนะคะก็คือครูก็จะเลือกมุมขอบไว้นะคะเพราะว่าเวลาซูมเข้าซูมออกบางครั้งเนี่ยเราก็จะหาลำบากเนาะ นะคะก็มาต่อกันนะเลือกที่ DIP 8 แล้วก็กด Paste นะคะก็จะมีสีเหลืองๆแบบนี้นะคะเราสามารถ Page up เข้าไปนะคะเพื่อ ให้ง่ายต่อการ มองเห็นนะคะ Page up เข้าไปนะคะแบบนี้เนาะ Page up Page down นะคะแล้วนะคะเวลาที่ได้อุปกรณ์มาที่เมาส์แล้วนะคะเราสามารถใช้ คีย์ลัดก็คือ Space Bar นะคะปุ่ม Space Bar ที่คีย์บอร์ดนะคะเพื่อใช้ในการหมุน รูปลักษณะของตัวอุปกรณ์หรือการวางได้นะคะ ขออนุญาตวางเลยเนาะ ก็จะวางเวลาที่เราวางลงไปแล้วนะคะแล้วเราต้องการที่จะเคลื่อนย้ายตัวที่เราวางไว้นะคะแล้วก็แค่คลิกซ้ายค้างนะคะแล้วก็ลาก พอเลือกตำแหน่งได้แล้วว่าจะวางตรงไหนก็ ปล่อยเมาส์เพื่อวางอุปกรณ์ได้นะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราวางเสร็จแล้ว นะคะก็ทำการเปลี่ยนชื่อเนาะเปลี่ยนชื่อกันนะคะบางครั้งนะคะเวลาถ้าเราวางสมมติเนาะเราอยู่เล็กๆแบบนี้เราวางไปแล้วเราหาไม่เจอนะคะเราสามารถ กด V นะคะแล้วก็เลือกที่คำว่านะคะ Fit Document นะคะมันก็จะทำการซูมเข้าไปที่ บริเวณที่เราวางอุปกรณ์ไว้ทั้งหมดนะคะแล้วเราก็ค่อยกด Page down ซูมออกแบบนี้ก็ได้นะคะเพื่อ ใครที่แบบว่าเลื่อนหาแล้วไม่เจอสักทีนะคะก็เหมือนเดิมเนาะ View Clipboard นั่นเองนะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเพื่อเปลี่ยนชื่อนะคะก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ B signature นะคะ แล้วก็เปลี่ยน text นะคะให้เป็น IC 1 นะคะ IC 1 เพราะว่า IC ตัวนี้เป็น IC ตัวที่ 1 ของวงจรนี้นะคะก็เป็น IC 1 นั่นเองนะคะแล้วก็ ตรงคอมเมนต์นะคะก็คือ IC นี่ก็คือ IC ME 555 นะคะให้เปลี่ยนที่ text ตรงนี้นะคะแล้วก็ enter ได้เลยนะจากนั้นนะคะเราก็จะมาจัดวางความสวยงามนะคะลากตรง ME นะคะมาวางตรงนี้นั่นเอง เนาะ ลากแล้วก็มาวางตรงนี้นะคะ ปรับเอียงนิดนึง เนาะได้แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น แค่ในไฟล์ PCB ใช่ไหมคะ เมื่อเราทำในไฟล์ PCB แล้วนะคะ เราก็ต้องมาทำในไฟล์ Schematic นะคะ โดยไฟล์ PCB กับไฟล์ Schematic เนี่ยจะต้องเชื่อมโยงถึงกันนะคะ เพื่อ ให้ข้อมูลของตัวอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยได้มีการเชื่อมต่อ ได้มีการกำหนดขนาดขาหรือว่า ขนาดของตัวอุปกรณ์นะคะ ที่ถูกต้องเหมาะสม นะคะ ทีนี้นะคะใน Library นะคะ เวลาที่เรามาถึงนะคะในไฟล์ Schematic Document เนาะก็มาที่ Browse นะคะ เหมือนเดิมเนาะแล้วก็เลือกเป็น Library นะคะทีนี้เนาะ ตรงนี้นะคะเราสามารถค้นหาได้นะคะ ด้วยการ กดดอกจันนะคะ ดอกจันถ้าเป็นดอกจันเฉยๆก็จะเป็นการแสดงข้อมูล Library ทั้งหมดนะคะ หรือข้อมูล เชิงสัญลักษณ์นะคะ ของอุปกรณ์ต่างๆนะคะที่เรามีนะคะ ภายในโปรแกรมนะคะ แบบนี้นะคะ อยากใช้ตัวไหนเราก็เลื่อนหาเอาได้นะคะ ซึ่ง ที่นี้ก็คือนะคะ DIP 8 สวิตช์ DIP 8 ตัวนี้นะคะ จะไม่ตรงกันกับตัว IC55 ที่เราใช้งานนะคะเนี่ยนะคะ ดังนั้นนะคะเราจะต้องสร้างนะคะสร้าง library ของ Schematic ที่เป็นตัว IC555 ขึ้นมาเองนะคะ ให้เราไปที่แท็บ Schematic Library นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะจากนั้นนะคะจะมี แถบด้านซ้ายมือตรงช่อง Component นะคะ จะมี Component 1 ให้เราอยู่ ซึ่งมันเป็น Component ที่ว่างเปล่าไม่มีข้อมูลนะคะ ให้เรานะ เลือกที่ Component 1 ก่อนนะคะ จากนั้นนะคะ มาที่คำว่า Tool นะคะ หรือจะกด T ก็ได้นะคะ กด T นะคะ กด T ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเลือกคำว่า rename component นะคะเขาก็จะถามว่าหนูต้องการเปลี่ยนชื่อเป็นอะไร ให้หนูเปลี่ยนชื่อเป็น IC 555ค่ะ แล้วกดโอเคเขาก็จะเปลี่ยนชื่อเป็น IC 555 ให้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาสร้าง ข้อมูล Schematic Library ของ IC 55 ให้หนูเลือกไปที่เครื่องมือสี่เหลี่ยม สีเหลืองๆตรงนี้นะคะคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เมาส์ของหนูนะคะ ก็จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้สีเหลืองๆนะคะสำหรับเครื่องที่ ไม่เคยวาดสี่เหลี่ยมมาก่อน นะคะ มันก็จะไม่ได้เป็นบล็อกให้เราแบบนี้นะคะ เราก็จะสามารถวาดสี่เหลี่ยมได้ด้วยการ คลิกซ้ายครั้งแรกนะคะ เพื่อเป็นการกำหนดจุดเริ่มต้นของการวาดนะคะ แล้วเขาก็จะมาจุดเริ่มต้นก็จะเห็นว่าเขาก็จะพยายามวาดสี่เหลี่ยมตาม เมาส์ที่เราวางหรือว่าเมาส์ที่เราชี้ไว้นะคะพอเราได้ขนาดที่เหมาะสมแล้วนะคะสมมติอาจารย์ต้องเอาประมาณนี้แล้วกันนะก็ให้คลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งเขาก็จะทำการวาดสี่เหลี่ยมที่เราได้กำหนดตามขนาดเมื่อกี้นะคะแล้วก็ทำการคลิกขวาหนึ่งครั้งเพื่อล้างเครื่องมือออกไปจากเมาส์ของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ IC นะคะ IC ที่เราจะวาดกันเนาะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะหน้าตาเป็นแบบนี้นะ ซึ่ง สังเกตที่ขาของ IC นะคะเราก็จะมาวางขานะคะให้ได้รูปลักษณะแบบนี้กันเลยนะคะ วิธีการนะคะเพิ่มขานะคะก็คือให้หนูนะคะ กด P ที่คีย์บอร์ดหนึ่งครั้งนะคะจะเป็นการเรียกเมนูเพจขึ้นมานะคะแล้วก็เลือกที่คำว่าพิน เนาะสังเกตที่เมาส์ของอาจารย์นะคะจะเป็นรูปบวกนะคะแล้วก็มีขีดสีดำๆแล้วก็มีจุดตรงปลายนะคะจุด ตรงนี้นะคะก็จะต้องหันออกจากตัวสี่เหลี่ยมนะคะก็คืออย่างเช่นถ้าวางตรงนี้นะคะก็ต้องเป็นจุดหันออกเพราะว่าจุดตัวนี้เนี่ยจะเป็น จุดที่เอาไว้ใช้สำหรับการเชื่อมต่อ wire เชื่อมต่อสาย นะคะไปยังอุปกรณ์ตัวอื่นๆนะคะก็จัดวางขานะคะให้ตรงตามรูปแบบของในวงจรของเรานะคะ เวลาเราวางนะคะเราก็แค่เลือกตำแหน่งนะคะแล้วก็ซ้ายหนึ่งครั้งนะคะเขาก็จะวางพินหรือว่าวางขาของตัวอุปกรณ์ให้เรานะคะ หมายเลขของขานะคะมันจะเป็นอะไรในตอนแรกนะคะไม่ต้องสนใจนะคะเราสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะคะก็วางนะคะให้ครบนะคะตามที่ควรจะเป็นนะคะของ IC ตัวนี้ได้เลยนะคะ ปกติแล้ว IC ตัวนี้เนี่ยนะคะมีทั้งหมด 8 ขานะคะแต่ว่า ในวงจรของเราเราไม่ได้ใช้ขา 5 นะคะดังนั้นอาจารย์ก็จะวาดขาแค่ 7 ขานะคะเพราะว่าเราไม่ได้ใช้เนาะ เราก็จะมาแก้ตัวเลขของขานะคะหรือตัวเลขของพินนะคะให้ตรงกับความเป็นจริงนั่นเองนะคะโดยที่เริ่มจากขาบนนะคะขาด้านบนซ้ายก่อนนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ name นะคะก็ลบออกนะคะปล่อยให้เป็นค่าว่างไป number ก็คือหมายเลขของขาขาบนตรงนี้นะคะเป็นขา 4 นะคะแล้วก็กด enter ได้เลยนะคะเขาก็จะเปลี่ยนเป็นเลข 4 ให้นะคะขาอื่นๆก็ทำเหมือนกันนะคะดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะอันนี้ก็จะเป็น name ก็ลบออกนะคะขาเป็นขา 8 ถูกต้องนะคะ แล้วก็อันนี้หมายด้านซ้ายนะคะด้านซ้ายบนเนาะ ด้านซ้ายบนก็ name ลบออกนะคะ number เป็นขา 7 ซ้ายล่างนะคะ ซ้ายล่าง ดับเบิลคลิก name ลบออกนะคะหมายเลขเป็น 6 ขาด้านล่างซ้ายนะคะดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ name ลบออก number เป็น 2 ขาซ้ายขาล่างขวานะคะดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ name ลบออกขาล่างเป็น 1 แล้วก็ขาด้านขวานะคะดับเบิลคลิกเข้ามานะคะ name ลบออก number เป็น 3 นะคะ แล้วก็กด enter เหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ขาของ IC ที่ถูกต้องนะคะ ตามรูปวงจรของเรานะคะ แบบนี้นะคะเห็นไหม 4 8 7 6 2 1 3 นะคะ 4 8 7 6 2 1 3 ก็โอเคถูกต้องเนาะเมื่อเรา ได้เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็มาที่แถบซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งนะคะจะมีคำว่า place อยู่ให้หนูกด place หนึ่งครั้งนะคะ ตัวอุปกรณ์จะติดเมาส์นะคะ กระโดดข้ามมายังไฟล์ชีต1หรือไฟล์ schematic document นะคะ เราก็ทำการนะคะ วางอุปกรณ์ไปเลยนะคะ หนูจะวางตรงกลางเลยก็ได้เพราะวางแล้วหนึ่งครั้งนะคะ เมาส์นะคะยังมี ตัวอุปกรณ์ติดอยู่นะคะ ก็ให้คลิกขวาทำการล้าง เคลียร์อุปกรณ์หรือเครื่องมือออกไปนะคะ แล้วก็ซูมเข้าไปนะคะด้วยการกด page up page down เหมือนเดิมนะคะ เมาส์อยู่ตรงไหนซูมตรงนั้นนะคะ พอซูมเข้ามาแบบนี้นะคะ แต่ละเครื่องนะคะอาจจะใช้แสดงตัวภาษาอังกฤษตรงนี้ไม่เหมือนกันนะคะ แต่จะมีเครื่องหมาย question mark ตามอยู่เสมอนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ชื่ออุปกรณ์นะคะ เราจะต้องตั้งชื่อของอุปกรณ์ให้ตรงกันนะคะทั้งสองไฟล์นะคะ ก็คือในไฟล์ PCB เราตั้งชื่อไฟล์ว่าตั้งชื่ออุปกรณ์ว่าอะไร ในไฟล์ชีต1เราก็ต้องตั้งชื่ออุปกรณ์ให้เหมือนกันนะคะ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนนะคะจาก P1 หรือ P question mark นะคะ เปลี่ยนเป็น IC 1นะคะ ตัวเล็กใหญ่เหมือนกันเนาะนะคะ แล้วก็กดโอเคได้เลยเขาก็จะทำการเปลี่ยนชื่อให้ จากนั้นค่ะเมื่อ PCB 1นะคะ แล้วก็ชีต1มีอุปกรณ์ที่เรียกว่า IC55 เหมือนกันแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ หรือเราเรียกว่าอัปเดต PCB เพื่อให้ทั้งสองหน้าเนี่ยเชื่อมถึงกันแล้วก็มีข้อมูลหากันนะคะ ให้เรานะคะกดที่ ตัว D ที่คีย์บอร์ดนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าอัปเดต PCB จากนั้นนะคะเขาก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะคะอัปเดตดีไซน์นะคะ ให้เรากดที่คำว่า Preview Change นะคะเขาก็จะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะ สังเกตที่แถบตรงนี้ค่ะ Matching Component ค่ะ เขาก็จะบอกว่าตอนนี้นะคะ เขาจะทำการ match นะคะ หรือทำการ match ข้อมูล match ขาต่างๆนะคะจาก หน้า ชีต1นะคะ ก็คือ IC 1นะคะ รายละเอียดคือ IC 55ทำการจับคู่กันกับ IC 1ที่วาดด้วย DIP 8นะคะ รายละเอียด D NE55 ที่ไฟล์ PCB เนาะเขาบอกว่าใช่โอเคนะคะ เราก็สามารถกด apply แล้วก็เขาจะบอกว่าทำการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง มี error อะไรไหมนะคะ แล้วก็ทำการ execute ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็มาดูกันนะ ไฟล์ PCB 1 ก็เมื่อกี้จากสีเหลืองๆธรรมดาก็จะกลายเป็น สีเหลืองกับสีเขียวซ้อนกันแบบนี้นะคะ ก็คือทำการ matching เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์ตัวแรกนะคะ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันในคลิปถัดไปเนาะสวัสดีค่ะ